จะด้วยประการใดก็ตาม การทำสมาธินั้นจุดมุ่งหมายอยู่ตรงที่ว่าต้องการให้จิตสงบเป็นสมาธิ และเพื่อให้รู้สภาพความเป็นจริงของจิตดั้งเดิมที่ยังไม่รับรู้อารมณ์มีลักษณะอย่างไร ในเมื่อออกมารับรู้อารมณ์แล้ว มีลักษณะอย่างไร เราจะได้รู้ข้อเท็จจริงกันที่ตรงนี้ ทีนี้การทำสมาธินี่สมาธิจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเราหมดความตั้งใจ ถ้าเราภาวนาพุทโธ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 ถ้ามีความตั้งใจอยู่ว่าเมื่อไหร่จิตจะสงบท่านจะไม่พบกับความสงบ ท่านต้องบริกรรมภาวนาจนลืมไป ลืมนึกถึงผลที่จะพึงเกิดขึ้นแล้วจิตของท่านจึงจะสงบลงได้ ทีนี้วิปัสสนาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราหมดความคิด ในขั้นต้นนี้เราอาจจะยกเอาอันใดอันหนึ่งมาพิจารณาเช่นโลกไม่เที่ยงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อันนี้เราจำเป็นจะต้องเอาความรู้ทางปริยัติมาคิดพิจารณาเป็นแนวนำเป็นการปรับปรุงปฏิปทาทำให้จิตของเรานี่มีความเชื่อตาม สิ่งที่เราพิจารณานั้นๆการพิจารณาอันนี้ก็เป็นอุบายทำให้จิตสงบลงไปได้ เมื่อจิตสงบลงไปแล้วความรู้ซึ่งจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติย่อมมี ความรู้ที่เกิดขึ้นในขณะที่จิตเป็นอุปจารสมาธินั้นเป็นความรู้ที่มีชื่อสมมติบัญญัติเรียกได้ เช่นอย่างรู้เรื่องของรูปก็เรียกรูปได้เวทนาก็เรียกเวทนาได้ สัญญาสังขารวิญญาณก็เรียกว่าสัญญาสังขารวิญญาณได้ อันนี้เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นในระดับแห่งอุปจารสมาธิ แต่ถ้าความรู้ที่เกิดขึ้น ในระดับแห่งอัปปนาสมาธินั้น มีแต่สิ่งที่ปรากฏการเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปไม่มีสมมติบัญญัติ จะเรียกสิ่งนั้นว่าอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรท่านจึงกล่าวว่ายังกิญจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา ทำไมจึงเรียกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เพราะไม่มีภาษาที่จะเรียกนั่นเอง ความรู้ที่อยู่ในขั้นแห่งโลกี มีภาษาสมมติบัญญัติเรียกได้ ความรู้ที่อยู่อยู่ในขั้นแห่งโลกุตระ มีไม่มีภาษาที่จะเรียกสิ่งนั้นว่าอะไรทั้งสิ้น มีแต่สิ่งที่ปรากฏการให้รู้ให้เห็นอยู่ว่ามีอยู่เป็นอยู่เท่านั้น แม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เคยรับสั่งถามอาตมาภาพว่า ธรรมะที่เกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติแม้ผู้ปฏิบัติ ไม่สามารถที่จะรู้จักชื่อแห่งธรรมะนั้นได้ จะถือว่าเป็นการใช้ได้ไหม ท่านรับสั่งถามอย่างนี้ อาตมาก็ ถวายพระพรท่านว่าขอถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภารเจ้า โดยธรรมชาติของสัจธรรมซึ่งเกิดขึ้นในจิตของผู้ปฏิบัติตามความเป็นจริง ย่อมอยู่เหนือสมมติบัญญัติใดๆทั้งสิ้น เราไม่มีภาษาที่จะเรียกสิ่งนั้นว่าอะไร อันนี้คือธรรมชาติของสัจธรรมที่ปรากฏขึ้น พระมหาบพิตรจะทรงต้องการหลักฐานไหม พระองค์ก็รับสั่งว่า ถ้ามีก็ดี อาตมาก็เลยยกเอายังกิญจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติในท้ายแห่งธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ที่ท่านอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา แล้วสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงรับรองว่าท่านอัญญาโกณฑัญญะเป็นพระโสดาบันได้ดวงตาเห็นธรรม นี่คือธรรมะที่ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการปฏิบัติในบางส่วนของผู้ปฏิบัติธรรม ในสายสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน อาตมานำมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังโดยย่นย่อเข้าใจว่าพอที่จะเป็นคติเตือนใจ แต่ขอย้ำเตือนอีกอย่างหนึ่งว่าการปฏิบัติธรรมนี่อย่าไปติดวิธีการให้มากนัก เช่นอย่างอาตมาพูดในตอนต้นว่าการทำสมาธิต้องนั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น บางท่านอาจจะคิดว่าทำในท่าอื่นไม่ใช่ปฏิบัติสมาธิแล้วอย่าไปเข้าใจผิด ยืนทำสมาธิได้นอนทำสมาธิได้ เดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดแม้แต่ทำงานอยู่ทำสมาธิได้คือทำสมา คือทำสติตัวเดียวนั่นเอง ทำอะไรก็รู้ ทำอะไรก็รู้ ทำสติตลอดเวลา นั่นแหละคือการทำสมาธิ ใครจะทำในท่าไหนได้ทั้งนั้น เอาละการกล่าวธรรมะก็เป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลา ถ้าหากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง ก็ขออภัยท่านผู้รู้ทั้งหลายช่วยพิจารณาด้วย ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้